ทุกคน ทำลายความรักของฉัน ไม่เห็นค่าในความรักของฉัน ฉันก็จะทำให้พวกแกเจ็บ เจ็บที่หักหลังฉัน เจ็บที่หักหลังฉัน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ชอบ ฉันเกลียดเกลียดฉันเกลียดคนที่หักหลังฉันนะ ไปไปเลยไปหาคนมาจัดการฉันเลยนาบีให้ถึงตายได้ยิ่งดีไปเลย
ผมว่าคุณวีอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้เลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าคุณกวินกับนาบีจะมีหลักฐานอะไรบ้างนะครับ
ฉันไม่สน ไปจัดการตามที่ฉันบอกทุกอย่างไป ฉันบอกให้ไปไงไปสิ
หยุดเถอะนะครับคุณวี อย่าทำให้เรื่องทุกอย่างมันเลวร้ายไปมากกว่านี้เลยครับ
ไม่ใช่ เธอคิดจะหักหลังฉันเหมือนกับคนอื่นๆใช่ไหมป้าพาย ใช่ไหม
ผมไม่เคยคิดจะหักหลังคุณวีเลยนะครับ ผมอยู่ข้างคุณวีเสมอ ผมแค่ไม่อยากคุณวีฆ่าใครอีกอะครับ
แต่ถ้าฉันไม่ทำพวกมันจะจับฉันเข้าคุกมันจะไม่รู้เหรอ
ถ้าคุณวีสัญญากับผมว่าคุณวีจะหยุดทุกอย่าง ผมก็มีวิธีที่จะทำให้คุณวีติดคุกครับ
เธอจะทำยังไง
ผมจะยอมรับผิดแทนคุณวีทุกอย่าง ทั้งเรื่องที่คุณวีทำร้ายคุณวาลี คุณพิเชษชัย นาบี แล้วก็เรื่องที่คุณฆ่าศิริน
เธอเธอรู้เรื่องสลินด้วยเหรอ
ครับ หยุดทุกอย่างตอนนี้มันยังไม่สายนะครับ ผมไม่อยากเห็นคุณวีใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขแบบนี้อีก เริ่มต้นใหม่เถอะนะครับ ผมอยากเห็นคุณวียิ้มอย่างมีความสุข เหมือนเดิมในทุกๆวันนะครับ
ดำหนักกว่าเดิมอีก โทษทีนะ ไม่ได้แกล้ง เอาทำต่อทำต่อ
ครับ ผมอยากเห็นคุณวีคนเดิมครับ คนที่มีรอยยิ้ม คนที่ทำให้ทุกคนรอบข้างมีแต่ความสุขครับ
ฉันก็อยากจะกลับไปเป็นคนเดิมนะ แต่เธอก็เห็นเนี่ย ว่าคนที่อยู่รอบตัวฉันมันทำร้ายฉัน ทำให้ฉันไม่มีความสุขเลยอะ
คุณวีไม่เห็นต้องสนใจคนรอบข้างเลยครับ
แต่ฉันไม่สนหรอก ฉันทำไม่ได้อะ ฉันทำไม่ได้จริงๆนะ ถ้าตราบใด ที่คนที่ฉันเกลียด มันยังอยู่ โดยเฉพาะนางนาบี ยังไงฉันก็ไม่มีทางมีความสุขหรอก
ถ้าไม่มีนาบี คุณวีจะหยุดทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันจะหยุดทุกอย่าง ตามที่เธอต้องการ ฉันดีใจนะ ที่เธออยู่ข้างฉัน แล้วก็ไม่คิดที่จะหักหลังฉันนะ ถ้าเธอ อยากเห็นฉัน กลับมายิ้มอีก เธอต้องทำให้ นาบีมันหายไป เหมือนกับพี่สาวของมันนะ เธอทำให้ฉันได้ไหม อภัย
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่